อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง นะครับสวัสดียามเช้าครับ โอ้พากันจอดเรียงราย ช่างเก่งก็ นอนที่นี่กับพวกเราครับเมื่อคืน พี่เก่ง ได้ข่าวว่า โดน ผีหลอกบอกเมื่อคืนนี่ไม่ถามนี่ เกิดอะไรขึ้นจานชูเมื่อคืนทำไม <laughs>
ดึงหลุดเลยน่ะ
ทำไมพากัน
ฟองอะไรมาดีเลยน่ะ ยังจอดสีดำอ่ะ ตัดคออะไรลงมาเฉย
ฮะ เกิดอะไรเมื่อคืนทำไมพากันย้ายรถมาลึงตึงตังกัน
หมอปลาไม่ไหวแล้ว
หมอปลาอ้วก
แรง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  ไอ้นี่หลอนเลย
นะ
ไอ้เราก็เอาเบอร์ตามแล้วทีนี้
ยืนแปรงฟัน
ก็เอาไว้จะนอน
รถเป็นฟันรถวิ่งเซนะรถวิ่งพลังเซนะโอ้ยยังวะ
ฮะรถเองอะนะ
รถเมื่อกี้รถเลยเอ้ยรถเมื่อกี้
จอดอยู่เป็นชั่วโมงอยู่เป็นวันไม่
เหรอ
แล้วมันเหวี่ยงไหมเนี่ยนะ นั่นแหละ
มันเป็นบางครั้ง
แสดงว่าสายไฟมีปัญหา
มันเป็นบางครั้งมันก็ไม่ขึ้นบางครั้งมันขึ้น ถ้าเจอ
แผงวงจรน่ะ เปิดไว้ได้เปิดค้างไว้ได้ มันสะเทือน
ไอ้นี่เปล่าฝุ่นเยอะ
มันสกปรก
ต้องเอาโซแนกฉีดหน่อย
เนี่ย
แล้วตรงเนี้ยมันจะดัง เหมือนเสียง
สายไฟแหละ
โอ้มันดังอยู่หลังเรือนไม้ใช่ไหม ปลั๊กหลวมเปล่าชู
สายไฟแหละไอเสียงรีเลย์ pressure ไฟเลี้ยวอะดัง
ว่า
แต่ไฟเลี้ยวไม่ติดมันแบบไฟลงกาวไม่ครบอ่ะ น่าจะแนวนั่นแหละ
ร้อนเลย
สายกาว
ตื่นมาดึกๆพี่
สายกาวตรงแบตเตอรี่หรือเปล่านะไอ้ตรงน็อตเบอร์ 10อ่ะ
ใช่
เที่ยงคืนลุกขึ้นมาเยี่ยว
ไม่ครบ
อ้าว มีไฟสองดวงอยู่ในป่ายางง้อมแง้มง้อมแง้มโอ้เขามากรีดยางนี่หว่า
หยุดยาง
มากรีดยาง สองคนเมื่อคืนเขามากรีดยางกัน
เอาอะเอาหนักไปตรงนั้น
โอ้ไม่เท่าไหร่หรอกไม่เท่าไหร่
<laughs> พากันย้ายรถมึงมึงนึกว่าอะไรวะ
ผมอุตส่าห์ผมเดินมานอนผมคนเดียวเลยนะผมอยู่นู่นเนี่ย
<laughs> จัน ชูบอก
นอนอยู่สักพักเดียวเฮ้ยทำไมไฟมันแวบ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 วะ
เออ
ลุกขึ้นมาดูมากันสองคันสามคัน
ไม่ผมว่าเอ๊ะมันเกิดพวกนี้ทำอะไรกันวะ
ถอยว่า
สักพักหนึ่ง
วิ่งออกมาสองคันสามคันเลยว่ามันจะไปไหนกันวะ
ถอยรถบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามมันไหล พอน้องมันตะโกนไปบอกพี่ผีหลอก <laughs> แค่นั้นแหละเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะ
เชื่อต่อต้มร้อน
ต่อมบอกนะผมไม่เคยกลัวอะไรนะ ผมยังเห็นเลยนะ
<laughs>
คนกรีดยางก็เปล่า
แต่ตอนแรกมันหลับ
โอ้หมดเสียชื่อหมอผีหมดเลยโอ้
ขนาดที่เลย
โอ้ จอดเรียงกันเป็นปลาปิ้งเลยตอนนี้
จอดรถนอนเดี๋ยวดิชูบอกพี่ไปนอนใกล้ๆผมนี่
<laughs>
แหมไปนอนคนเดียวดีป่ะ
ตอนแรกเราก็นึกว่าเราจอดนอนไกลแล้วนะพี่เก่งนะ กลายเป็นว่ารวมพลหมดเลยทีนี้
ผมไม่เคยกลัวอะไร
เออ
รู้ไม่เคย
เออพี่ก็ยังพูดเลย
ยังมาตาม
พี่ยังนอนนึกเลยว่าอะไร
มันพูดจน เรานอนไม่ได้ด้วย
อะไรวะเราก็บอก ชูนไม่เคยกลัวขนาดมันเจอผีโพงเป็นตัวลอยมามันยังไม่กลัวทำไมมันเพ่นวะยังงงเลย
โอ้ผมไม่เคยกลัวอันนี้ ผมไม่เคยกลัวไม่นอนตอนไหนก็ไม่เคยกลัวนะอันนี้จบจังเลยนั่งเขี้ยวเงยเงยขึ้นมาเห็นมันสะดุ้งเลยนะ
สถานการณ์มันพาไป
เออเพราะว่าเอาไปกันแล้ววะ
พี่ก็นอนคิดอยู่เด้พี่ก็นอนคิดอยู่โอ้ขนาดไอชูยังกลัวขนาดนี้แล้วเฮ้ยแล้วกูจะนอนได้เหรอวะเนี่ยกลางคืนมันจะไม่มาเขย่ารถกูเดี๋ยวก็เลยแบบ
พี่
เฉยๆนอน
พี่คิดดูดิ ยืนถูสบู่อย่างเงี้ยโอ้ยนี่บอกชูเอ๊ะทำคลิ
เฉียวเฉียว
ปช่างเก่งอาบน้ำเลยดิโอ้ยถูสบู่เพลินเลย
รถ
กายธงไอ้ธงก็ถูสบู่แปรงสีฟันไม่แปรงแล้วมันเดินไปหน้ารถ
อืม
ก็อยู่ถูสบู่อยู่ไอ้เหี้ยรถมันไหลมาเว้ยกูตาฝาดวะ บอก
<laughs>
พอเอ้ยเลยเฮ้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 ย
รถวิ่งเองอยู่
ดีมันติดเขี้ยวเนี่ย
นะ
ไอ้ฟันไม่โคกับมุมกระบะ
อ๋อติดบุ้งกี อืม
เออฟันไม่โคกับมุมกระบะแม่งกระแทกตึ้งโอ้โหถ้าไอ้ธงมันยืนอยู่ตรงนั้นก็ทะลุ
ไส้แตกอ่ะ
ไอ้ธงก็ตอนแรกมันยืนตรงนั้นเลยตอนแรกอ่ะ
เออ
ละ
มันไม่ไหลอ่ะ
อ๋อยืนอาบตรงฟันแมคโครนะ
ต้อมวิ่งมาเจอผีแล้วรถไหลตามตูดพี่ต้อมเลย
อ๋อต้อมเจอก่อนนะ
เฮียฟันไม่โคมันเกะกะไงผมก็เลยไปยืนข้าง
โอ้ พี่ คิดเอาอ่ะผมวิ่งมาแล้วนะวิ่งมาถึงมายืนบอกมาบ่อยคงสักพักหมาวิ่งกลับไป
อืม
ลาวพงลาวผ้ากระจายหมดเลยธง
มาเมื่อคืนมันวิ่งไปหาตรงนั้นเลย
นั่นแหละหาไอ้ที่มองเห็นนั่นแหละไม่ยืนหาตั้งนานอ่ะ
เออ
เอ้าอยู่ตรงนั้นตั้งนานว่า
อืม
มาอยู่ไม่ได้
จริง
<laughs> พากันออกมาเลยแล้วผมอ่ะ
คือมันเห่าคนนะมันเห่า
คนหรือเปล่า
คน
เออคนหรือเปล่า
เอ้ยเนี่ยพี่อยู่กลางป่าอ้อยนี่เลยนะไม่ได้อยู่ในสวนยางสวนไหนนะกลางอ้อยนี่แหละ
อืมไม่แต่เมื่อคืนน่ะตอนที่พี่บอกไอ้อาร์มอ่ะบอกอาร์มไฟอะไรวะ
กลางสวนอ้อยที่ปลูกไว้โล่งเลยนะ
บอกผม
ไฟมันไม่ยอมดับนะอาร์มอยู่นั้นพี่ก็พูดบอกไว้อาร์มอยู่ถามไอ้อาร์มก็ได้เมื่อคืนเนี่ย
ถ้ามันอยู่ในป่ายางอ่ะผมคิดว่ามีคนอยู่อันเนี้ยมันใกล้ๆมาอยู่ไม่ได้ไกลเลยผมนั่งขี้อย่างเงี้ยเนี่ยพ้นกอง ไอ้กองขี้ไก่ไปไม่ไกลเนี่ยมองมาเห็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมเงยมา ที่แรกอ่ะเห็นเงาเฉย
ไอ้ธงไอ้ธงทำให้
เอ้ย
ไอ้ต้อมได้วิ่งอีกแล้ว
ไอ้มันทำท่าจะวิ่งใส่โยกไปตุ๊บเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่ที แรกดวงจันทร์มันยังไม่เต็มเลย พออาบน้ำผมเดินมาแล้วอะโอ้ดวงจันทร์เต็มดวง
อืม
อุ้ยสว่างเลยเมื่อคืนไม่ใช่มืดนะสว่างเห็นชัดเลย
ใช่เมื่อคืนมันเดือนหงายตอนเที่ยงคืนพี่ตื่นขึ้นมาเยี่ยวอ่ะ มันเห็นหมดเลยนะ
ผมวิ่งกลับมาปุ๊บยืนบ่อยชงไอ้ชงพี่มีอะไรจะบอกคนลุกเร็วปุ๊บหมาวิ่งมาเห่า
ไอตอนที่ว่า
เอาได้มาเอาได้ไปแล้ว
ไอชูเรียกพี่ไปอาบน้ำอ่ะพระจันทร์ยังไม่เต็มเลยเลยยังมืดอยู่เลย
ก็คิดดูดิตื่นมา
เดินเดินกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้าโอ้โหเฮียพื้นเพลินเห็นหมดเลย
ไม่แล้วเรามาขุดบ่อเนี่ยเราไม่ได้เอาเรามาเส้นไงเราเส้นแต่ที่ทางที่หน้าเพียง
เต็มดวงเลย
ตื่นมาเยี่ยวอ่ะมองดูส้มลายเห็นสีหมดเลยอ่ะสีส้มสีขาวสีอะไรเห็นแบบเหมือนตอนกลางวันเลยอะ
ไง ช้าง
ผมยังบอกว่าอย่าหาเอ้ยพี่นายมันจะออกมา
พอ
โล่งขนาดนี้วะ
ออกมาชมดวงจันทร์ออกทำชม
ไอ้นี่ก็พูดเสมอเลยโอ้พี่มาแล้วมา มาดินะไอ้เราก็เวอร์ตามมัน
โอ้ยนี่
เอ้ย นอน
ผมปูคนแรกเลย
ขนาดไปนอน ขนาดไปนอนชายแดนตรงช้างมาเยอะๆยังไม่กลัวนี่มันกลัว
เนี่ย เนี่ย
มากลัวป่ายาง
เมื่อคืน เมื่อคืนเว้ย
อันนี้โล่งโจ้งเลยโล่งเลย
ปูคน เปิดคนแรกเลยปูคนแรกโอ้ยแรงแรงอ่ะแรงอยู่ไม่ได้แล้ว
เออ เอาเมื่อวานนี้
<laughs> ไปแล้ว
นอนนู่นไม่ใช่เหรอ ไอ้ที่ว่ามาคืนแรกอ่ะ
นอนนู้นนอนติดสาร
โอ้ก็คิด
<laughs> ตะเคียนด้วยตรงนั้นแหละ
ไอ้นู่นน่ากลัวกว่าเยอะแยะเลยอะ
ก็คิดดูเด
แต่มันไม่เห็นไง
เอาก็คิดดูเดเขาคุยกันอะไร
เออ
ผมไม่เคยกลัวนะมาเจออย่างนี้เราพูดไปไม่เป็นเลย
กันตั้งนานเนี่ย เมื่อ ตอนค่ำนั่งคุยอะไรกันตั้งนานผมเดินไปยืนอยู่หน้ารถผมก็
หันส่องไปใส่สารนี่นี่
เล่นไฟฉายอยู่ ส่องไปปุ๊บเจอสารพอดีเลย
แต่ว่าอย่าทักอะ
<laughs> ส่องหันซ้ายเจอสารพอดีเฮ้ยนู่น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 
อ๋อตอนไม่ตอนกลางวันอ่ะผมไหว้ศาลอยู่
ก็ว่าตรงสารนี่แหละโอ้สารตัวนี้
กินข้าวก็ไม่มีใครเรียก
<laughs>
มาขุดก็ไม่มาเส้นเดี๋ยว ตายตายตาย
นี่วันนี้เราก็กินข้าวเราก็ตักให้เขาหน่อย เมื่อคืนก็ลืมตอนแรกพี่คิดอยู่แต่ก็ลืมไป พอถึงเวลากินก็กินเลยเนาะ
เออเลยผมอยากไปนอนที่ร้านมัน
นี่ครับเมื่อคืนนี้ก็เจอดีเขาให้ครับ
ไอ้ทำเตรียมไปร้านมันอย่างเดียวเลยครับ
ถึงกับย้ายมานี่เลย
เอาพี่วิ่งมารถไล่ตามเลยเนาะ
ไอ้ธงก็ไม่เคยกลัวอะไรนะ เนี่ยไอ้ธงก็ไม่เคยกลัวอะไร
มันก็ไม่กลัวเลยนะมันเพราะมันจังแบบจริงๆที่แบบจัง
แต่จันชูนี่พี่งงไอ้ชูอะไรว่าชูมันเคยไปอยู่มาขนาดมันเจอแบบจังๆมันก็ไม่เคยหนี
นี่มันเวอร์เพราะคำพูดไง
เออตามเขาเนาะ
ได้ยินแต่แบบ
มันพูดจนหัวเดียว อะไรขนาดนี้วะผมก็ไปกันแล้ว
<laughs>
ต่างคนต่างทิ้งผมมาหมดเลยผมอยู่นู่นคนเดียว
ตอนวิ่งมา สะดุ้ง วิ่งมาสะดุ้งไอ้ตอนตั้งกลับไปเห่า
แต่ตอน
เนาะไอ้ท่งไอ้ท่งไอ้ต้อมจะออกมา
ไอ้ท่านเอาเห็น วิ่งแถวหลังอยู่หายคนเสียววิ่งตามหลังอยู่หาย
ที่พวกเองถอยรถมาพี่นึกอยู่เด้ไอ้พวกนี้เจออะไรเปล่าวะ ตอนแรกพี่ก็ไม่สนใจหรอกแต่ตอนที่ชูตะโกนไปบอกพี่อ่ะ
ดูไทยเก็บผมถอยมือถอยมาได้อะ
ที่ชูตนตะโกนไปบอกพี่
ตามถอยมาแล้ว
แต่แรกต้องถอยมาเฮ้ยท่งเดี๋ยวก่อนที่นอนก่อน
ผีหลอก ผีหลอก เริ่มคิดแล้วกูเริ่มคิดแล้วเฮ้ยมัน ไอ้พวกนี้ถ้ามันไม่เจอจังๆชูไม่น่ากลัวขนาดนี้นี่หว่า หรือว่ามันจริงวะ ขึ้นบนรถ ยังนอนนี่ยังนึกเลยนะถ้าเกิดกูปวดเยี่ยวกูจะลงกูจะกล้าลงมาวะเนี่ยถ้าเจออย่างนี้โอ้แต่ถ้าเป็นไอ้แต้มอยู่นะไอ้แต้มช็อก
อย่างเอ้ย
โอ้ยตายแต้ม
เลยแหละไอ้แต้มอะ
นี่ถ้าไม่ติด
ช็อกเลยแหละ
ไอ้แต้มขวัญอ่อนด้วย
ถ้าไม่ติด ถ้าไม่ติดบุ้งกีอะมันถอยยาวเลยแหละ
ไอ้แต้มกับไอ้ตาอ้วนนะไอ้ตาปราสาทโอ้กลัวจริงๆไอ้นั่นน่ะ
แทกเกือบถึงร้อยต้อม
ถ้าไม่ติดบุ้งกีอะถอยยาวเลยมันมามันถอยอะมันถอยมาเลยนะฟื้บมันอย่างนี้เลย
ชนรถไอ้ต้อมเลย ถ้าไปตีบุ้งตีก็ชนรถไอ้ต้อมอ่ะ
โอ้ย ถ้าไม่ได้เอาน้ำวางตรงนั้นอ่ะเต็มหน้ารถผมเลย
มันไม่ได้อย่างนี้นะพี่ มันไม่ได้สโลว์มานะ
อืม
มันไหลเร็วเลย
มันเอาวืบเลยนะ
มันมาฟื้บเลย
อ่ะเหมือนคนผลักมาเลยอ่ะ
นะ
เออ
ผมยังงงเบรกมือผมจอดตั้งนานกินข้าวเสร็จคุยกันกินเหล้าอะไรกินอะไร
ใช่
แบ่งฟันอะไม่ยืนแบ่งฟันหน้ารถนี่ผมไปยืนหน้ารถ
พี่อาบน้ำจนเสร็จเลย
ก็ ไอ้ กำลังถูสบู่เลยโอ้ย
แต่ถ้าไม่ติดบุ้งกี จานชูก็นู่นแล้วรถไอ้ต้อมแล้วเพราะไอ้
กำลัง
ผมกระโดดขึ้นรถก็ไม่ทันน้ำ
ต้อมมันจอดอยู่ตรงนั้น
โอ้นี่
หกเต็มมาที่นอนผมอะ
กำลังถูสบู่ล้วงไข่อย่าง
เหรอ
ผมเอาน้ำมาบ้วนปากกินนะ
เมามัน
อืม
เดินเอาน้ำบ้วนปาก
อย่า
ปูปุ๊บไหลเลยวุบไปเลยเฮ้ย
พี่เก่งอาบน้ำ
คนขึ้นรถไปดึงเบรกมือชนแล้ว
เฮ้ย
เพลินเลย
เมื่อกี้ที่
อะไรวะอะไรวะ
อืม
โอ้ยังวะ ไปเฮ้ยไปเฮ้ยโดนแล้วของแท้เลย
<laughs> หมอผีหมอผีเพ่นก่อนคนอื่น
พี่มันพี่หลอกเหรอ นั่งขี้
<laughs> หมดฉายาเลย
ที่ท้องเสียแล้วเนาะกินน้ำมะขามป้อมเนาะ
ก็บอกแล้วบอกว่าอย่าอร่อยอย่าอร่อย
ผมบอกก่อนแล้ว ไปก่อนไม่มีปัญหาแล้วกลับมาอาบน้ำ
เอาคิดดูอะพี่ผมเดินอาบน้ำเสร็จเดินจากนู่นอ่ะ สั่นเลยผมเดินมาสั่นตลอดทางเลยผม
หนาวใช่ไหม
ที่พี่เก่ง
หนาว
ที่ <laughs> ที่พี่เก่งแซวผมอะนะ
ได้ยินแต่เสียงพี่เก่งปิดประตูเลยถึงเงยหน้าดูผู้หญิงเงยหน้าขึ้นมา ที่แรกเป็นเราคุ้มเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ปุ๊บ พอเนี่ยเราก็มองใช่ไหมวะ ดูดบุหรี่ปุ๊บ เงยมาอีกทีนึง มันจะวิ่งใส่
เนี่ย มี
ลูกแล้ว
มีนั่งขี้
เนี่ย
เฮ้ย
ดูดบุหรี่ดับ
ยาแล้วแหละ
เฮ้ยมึงล้างตูดเปล่าเนี่ย
อารมณ์ด้วย
ล้างแล้วอาบน้ำแล้ว
<laughs>
วิ่งมาเลยเอาขาเขี่ยเขี่ย วิ่งออกมาวิ่งออกมามาหน้าด้วยธง มีอะไรบอกวิ่งเวลาเมื่อกี้เนาะสักพักหมาวิ่งขึ้นไป เห่า
เห่า
เห่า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 ไล่จากกลางสวนเนี่ย
อืม
ไล่เข้าไปอย่าง
หมามันก็เห่าตั้งนานนะ
งูเหลือมเปล่าวะ
งูเหลือมเปล่าดิ
ไม่หมามันไปเห่าจริง
เฮ้ยมันไอ้นี่เปล่า
หมาไม่เห่าจริงก็โล่งๆพี่มันเห่าโล่งๆไม่มีคนไม่มีอะไรเลยน่ะ
ไอ้นี่เปล่าไอ้พวกอะไรนะที่มันชอบกินขี้อ่ะ
เป็นเงาเลยเจ้าของเป็นนี่แหละ
พี่ มันเห่าอ่ะมันเห่าพี่ก็ยืนดูอยู่ตอนพี่ลงรถดี
ไม่มีไฟไม่มีคนเลยนะตรงเนี้ย
ไม่แต่ตอนหมาเห่าผมก็ได้ยินหมาเห่าผมก็ได้ยิน
ข้างสระเนี่ย
เพราะว่ามันสว่างหมด
ยืนเห่าตั้งนานอ่ะมันเห่าตั้งนานมันหันหน้าไปนู่นเลยเห่าตรงนู่นเลยหายากนั่นแหละ
อืม มันเห่าอ่ะได้ยินอยู่
นู่นมันเห่านี่แล้วมันไล่ไปนู่นเห่าอยู่นู่นอีก
ชูจะรถเข้าไปจอดแล้วกลางวันแล้วไม่กลัวแล้ว เฮ้ย ของใครไอฮีโร่ฮีโร่ เก็บไว้ให้เท่าแก่ มันหลุดเฉยๆนะเนี่ยมันไม่ได้หัก หลุดเฉยๆหลุดเฉยๆเจ้าฮีโร่ครับ เดี๋ยวแกมาเดี๋ยวแกก็เจอ ของฮีโร่ มันโดนก้อนดินไง ถอยชนก้อนดินนะหลุด นี่ครับ เอาไปเก็บไว้ให้เขา นี่เจ้าฮีโร่ นี่ บังฝุ่นฮีโร่ <laughs> กันโคลนครับกันโคลน อันนี้ก็พี่เก่งก็จอดนอนนี่ครับเมื่อคืน พี่เก่งจอดตั้งแต่ มาซ่อมรถแล้ว เมื่อคืนก็เจอพากันเจอดีครับ ได้ข่าวว่าต้อมหมอฟาร์มนี่เจอจังๆเลย หลังจากนั้นก็ รถต่อทงก็ไหล บรรยากาศยามเช้าๆครับมีเรื่อง ให้เล่ากันแต่เช้าเลย แต่เมื่อคืนนี้ผมจอดนอนนู่นเนี่ย จอดอยู่ตรงกลาง ไม่ได้จอดตั้งแต่เลิกงานไม่ได้ขยับไปไหนนะครับแล้วก็เจ้าอาร์ม ทีแรกผมจอดอยู่คันแรกเลยนะ เจ้าอาร์มนี่ไปซื้อของกลับมาก็เลยเอามาจอดอยู่ล็อกอยู่ข้างหน้าผมมันก็เลย ดูเหมือนว่าผมจอดอยู่ตรงกลาง แต่เมื่อคืนนี้จานชูอยู่ตรงนู้นแหละนั่นแหละตรงรถจอด ตัวธงนี่อยู่ดีๆรถวิ่งเอง นะครับเจ้าต้อมไปขี้เจอจังๆเลย ถึงกับ วิ่งไม่ล้างตูดเลยต้อม งานนี้ แตกกระเจิงทั้งทีมครับ งานนี้ ถึงกับต้องย้ายรถไปนอน จุดใหม่หมดเลยนะครับ ก็มีแค่3คันนี้ที่จอดอยู่จุดเดิมนอกนั้นนี่นู่นน่ะ ย้ายออกไปนู่นหมดเลยครับ ก็เป็นเรื่องที่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะผมก็ถึงบอกอยู่ตลอดนะครับว่า เราไปอยู่ที่ไหนก็ตามเราต้องเคารพสถานที่นะครับ ต้องไหว้ต้องบูชาเขา สำหรับคลิปนี้ก็ เป็น เรื่องเล่าให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ เล่ากันได้ฟังกันนะครับเนี่ยพี่เขาก็มา หยอดน้ำกรดยางพารานะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ